สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้า วันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะก่อนที่จะไปรับชมค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหม่มด้วยนะคะและฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะเบอร์นี้นะคะลูกค้า add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถมานำเสนออีกแล้วนะคะเป็นรถที่ขายดีนะคะติด top 5 ของเพชรยนต์เลยนั่นคือ Toyota Altis ค่ะเป็นเครื่อง 1.8e ปี 2012 นะคะราคาอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะรถคันนี้นะคะลูกค้าเป็นบอดี้สีขาวใครที่กำลังมองหาอยู่นะรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะสำหรับโฉมนี้นะจะได้เป็นโฉมของหน้าแบนนะคะสำหรับรถคันนี้ในส่วนของไฟค่ะไฟไม่หมองค่ะไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยร้าวเลยนะคะและยังไม่พอค่ะคันนี้ยังได้ไฟในส่วนของไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะรายละเอียดรถสวยทั้งคันนะคะตัวหนังสือค่ะอยู่ข้างตัวรถเลยนะคะ VVTi นะคะในส่วนของยางค่ะนี่เลยเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆใช้กันยาวๆค่ะไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะคะกระจกนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยเลยรอบคันนะคะที่จับค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะรถสวยๆคันนี้นะบอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าเพราะเป็นรถนะคะมามือเดียวแล้วก็เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะลูกค้าในส่วนของไฟท้ายค่ะไฟท้ายรถคันนี้นะคะจะได้เป็น LED ค่ะและคันนี้ยังไม่พอนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะคะคันนี้นะคะลูกค้านี่เลยนะคะจะได้สัญลักษณ์ของ Corolla Altis ไม่ติดแก๊สนะคะรถคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.8e นะคะทะเบียนก็จะเหมือนในส่วนของข้างหน้าเลย1กว7463นะคะและได้ไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะการเติมน้ำมันค่ะจะเติมในส่วนของแก๊สโซฮอล์9195นะคะรองรับนะคะ E20 แล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูรอบๆตัวรถสวยขนาดนี้แล้วนะคะขออนุญาตนะคะลูกค้าพาไปดูภายในรถค่ะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะลูกค้าเดี๋ยวตามมันมาได้เลยค่ะ สำหรับภายในรถคันนี้นะคะลูกค้าเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเลยนะคะเป็นสีครีมตัดกับคอนโซลสีดำนะคะในส่วนของเบาะค่ะให้ดูนิดนึงนะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะรถคันนี้ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้ชงนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเบาะให้นะคะทำเบาะให้ใหม่เลยนะคะลูกค้าและนะคะนี่มีที่วางแก้วด้วยรายละเอียดนะคะเกียร์ออโต้ค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะผ้ายางมีให้พร้อมเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำปอดแน่นอนนะคอนโซลจะเป็นสีดำนะคะตัดกับผนังเป็นสีครีมนะคะด้านผนังนะคะรถนี่สวยๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เบาะเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าขออนุญาตเปิดนิดนึงนะในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะห้องผู้โดยสารนะคะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะเป็นสีสวยๆนะคะมีผ้าเขาเรียกว่าอะไรมีผ้ายางให้เรียบร้อยเลยนะคะให้ดูในส่วนของน็อตค่ะน็อตทุกตัวนี่แบบยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะไม่ผ่านการเขาเรียกว่าอยู่ในสภาพเดิมโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะรถคันนี้นะลูกค้าไม่เคยผ่านอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะสำหรับรายละเอียดรถสวยทั้งคันนะสำหรับรถคันนี้ยังไม่ได้ชงเลยนะคะ ล้างอย่างเดียวนะคะสำหรับนะคะใครที่อยากได้ Toyota Altis นะคะเครื่อง 1.8e คันนี้ปี 2012 นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะออกได้ทุกอาชีพนะคะขอให้คุณนะคะมีอาชีพที่ชัดเจนค่ะตรวจสอบได้ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะและนะคะลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะลูกค้าเอกสารนะสำหรับพนักงานบริษัทข้าราชการสลิปเงินเดือน3เดือนค่ะ statement หลัง6เดือนก็สามารถซื้อคันนี้ได้แล้วนะคะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะและนะคะลูกค้า บริษัทเราเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8:30 ถึง 9 โมงเลยนะคะไม่มีวันหยุดนะคะลูกค้าสำหรับนะคะก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้นะคะขออนุญาตฝากนะคะ Toyota Altis 1.8e ปี 2012 ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ